สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราและก็วงการวอลเลย์บอลอาเซียนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันตารางการแข่งขันของสาวไทยเราทุกรุ่นทุกอายุมันชุกไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีสิบเก้าปียี่สิบเอ็ดปีหรือแม้แต่ทีมชาติชุดใหญ่ที่จะแข่งขันกันแบบต่อเนื่องติดกันเป็นเวลายาวนานน่าจะประมาณหนึ่งเดือนได้ที่มีโปรแกรมทับซ้อนกันในการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยของเราในปีนี้แต่ยังมีอีกหนึ่งรายการครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยและก็เป็นรายการเหมือนยกระดับอาเซียนนะว่าทีมไหนแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยจะมาเข้าชิงกับไทยเพราะว่าไทยเราเป็นแชมป์มาแล้วถึงสี่สมัยติดต่อกันแบบยังไม่แพ้ใครเลยถ้าเกิดนับมาก็สี่ปีแล้วนะครับที่สาวไทยเรายังไม่แพ้ในอาเซียนถึงเจ็ดสมัยติดต่อกันครับโอ้โหคือเราเป็นแชมป์มาตลอดเลยเจ็ดปีเจ็ดสมัยถือว่าเป็นศตวรรษที่ยาวนานมากๆนะครับก็เลยทำให้ฝั่งของเวียดนามเองเขาตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาล้มไทยให้ได้กับการแข่งขันและในปีที่แล้วครับเวียดนามเองก็เกือบล้มไทยเราได้กับสนามแรกของการแข่งขัน ซี วี ลีกที่พวกเขานั้นแพ้ไทยเราสองต่อสามโดยการแพ้ครั้งนั้นเวียดนามก็โม้กันยันลูกบวชและก็ยกย่องซูฮกตู้เย็นว่าเป็นเทพเจ้าของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามแต่ว่าล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ครับมีข่าวอัปเดตออกมาจากฟากฝั่งไทยเราแล้วก็โด่งดังไปถึงฟากฝั่งเวียดนามที่การแข่งขัน ซี วี ลีกปีนี้ปรากฏว่าทั้งโค้ชออสทีมงานสตาฟและก็สมาคมวอลเลย์บอลไทยนั้นตัดสินใจส่งชุดใหญ่เพื่อที่จะลุยแข่งขันในรายการนี้ก็เลยทำให้สื่อของเวียดนามครับบอกว่าโอ้โหตายแล้วเจองานยากแน่ถึงแม้ว่าจะหวังล้มไทยให้ได้เนี่ยแต่การที่เจอชุดใหญ่มันเป็นเรื่องยากมากกว่าเดิมซึ่งสื่อเวียดนามเนี่ยกลับออกมาบอกว่าการแข่งขันซีวีลีกปีนี้เนี่ยมันทวีความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อล่าสุดสาวไทยเราได้ออกแถลงการเกี่ยวกับนักกีฬาที่จะใช้ในการแข่งขันซีวีลีกทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงและปรากฏว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยเราเองก็บอกว่าไม่มีการบังคับนักกีฬาที่ไม่พร้อมลงแข่งขันลงสนามนะครับแม้ว่าจะเป็นรายการซีวีลีกก็ตามแต่ว่าก็ถือเป็นเวทีแห่งเกียรติยศและไทยของเราเนี่ยจะส่งทีมดีที่สุดลงสนามด้วยก็เรียกว่าการแข่งขันซีวีลีกปีนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับที่จัดขึ้นในรูปแบบพบกันหมดหนึ่งเลกโดยมีทั้งหมดสี่ชาติที่ร่วมแข่งขันนะครับได้แก่ไทยเวียดนามอินโดและก็ฟิลิปปินส์ซึ่งในสัปดาห์แรกของการแข่งขันนั้นก็จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคมนี้โดยไทยเราเป็นเจ้าภาพก่อนนะครับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นการกลับมาคุมทีมในบ้านครั้งแรกของโค้ชออสด้วยและก็จะยังคงมีโค้ชเฟิงคุนเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะไปคุมทีมชาติอายุสิบเก้าปีก็ตามครับแต่ก็ยังมาเป็นผู้ช่วยนะในรายการ ซี วี ลีก ซึ่งก็น่าจะนำทัพมาโดยกัปตันทีมแหละอัจฉราพรคงยศชัชชุอรโมกศรีพิวิชยาโกกรำและก็ทัดดาวนึกแจ้งแต่ถ้าเกิดแข่งขันจริงๆผมว่ามันก็ต้องมีการ rotation ผู้เล่นดาวรุ่งเข้ามากันเยอะเหมือนกันแล้วการที่เราส่งทีมชาติชุดใหญ่แบบนี้นะครับสื่อเวียดนามหลายสื่อเป็นกังวลมากนะก็เรียกว่าตาสว่างกลัวแล้วครับผวาแล้วครับในการเจอไทยเราเขาบอกว่า การที่เราส่งชุดใหญ่ลงมาเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ของทีมชาติเวียดนามเปลี่ยนไปครับจากที่ต้องเจอกับงานที่ง่ายเพราะคิดว่าไทยเราจะส่งดาวรุ่งขึ้นมาแต่กลับกลายเป็นว่าเจอความยากลำบากแทนเพราะที่ผ่านมานั้นเวียดนามก็ยังไม่เคยคว้าแชมป์ซีวีลีกได้เลยโดยตลอดทั้งสามครั้งหลังสุดเนี่ยก็เป็นได้แค่รองแชมป์เท่านั้นนะครับส่วนไทยเราก็เป็นแชมป์มาเจ็ดสมัยมันก็เยอะมากๆนะครับแล้วการแพ้ของเวียดนามทั้งหมดแล้วการแพ้ของเวียดนามทั้งหมดเลยก็คือแพ้กับทีมชาติไทยสี่สมัยติดต่อกันแต่ที่มันไม่เป็นผลดีกับไทยเราก็คือในรายการ ซี วี ลีกนี้ครับถึงแม้ว่าเราจะใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ตามนะแต่จะไม่มีผลกับคะแนนสะสมอันดับโลกหรือว่า World Ranking เนื่องด้วยสาเหตุมาจากทีมใดของเราครับได้เข้าร่วมวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตามข้อกำหนดของ เอฟ ไอ วี บี นั้นหากทีมใดเข้าร่วมแล้วเนี่ยจะไม่สามารถรับคะแนนจากรายการระดับภูมิภาคซ้ำได้อีกเพื่อที่จะเป็นธรรมกับชาติอื่นๆที่ไม่ได้เล่นในเนชั่นลีกนี่ก็คือเงื่อนไขที่ทำไมสาวไทยเราถึงไม่ได้รับคะแนนกับการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี และทีมที่แข่งกับไทยครับก็จะไม่ได้รับคะแนนเช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะส่วนไทยเองก็จะไม่ได้รับคะแนนจากการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้เลยซึ่งจะนับเฉพาะเกมอื่นๆที่ไม่มีไทยเราแข่งนะครับก็เป็นอย่างเช่นเวียดนามเจออินโดอินโดเจอกับฟิลิปปินส์หรือว่าฟิลิปปินส์เจอเวียดนามเนี่ยก็จะนับเหมือนเดิมซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มีผลกับอันดับโลกนะแต่ว่ารายการซีวีลีกมันก็เป็นรายการแห่งศักดิ์ศรีถึงแม้เราจะส่งชุดใหญ่เนี่ยเราก็ต้องประคองตัวให้ได้นะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเกือบพลาดท่าเหมือนกันถ้าเกิดแพ้เวียดนามไปปั๊บผมคิดว่าเวียดนามน่าจะโมยันลูกบวชเลยก็ได้นะครับเพราะในเลกที่หนึ่งของซีวีลีกปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปีที่แล้วนั้นสาวไทยของเรามีงานยากอยู่เกมเดียวครับในการเจอกับเวียดนามซึ่งก็เล่นในบ้านของเวียดนามด้วยโดยในเกมแรกที่เราลงเล่นเจอกับอินโดเนี่ยเราก็ชนะมา สามศูนย์ นะครับส่วนเกมที่สองเราเจอกับฟิลิปปินส์ก็ชนะมา สามศูนย์ แต่ว่าเกมที่สามนั้นเราไปเจอเวียดนามซึ่งเซตแรกเนี่ยตู้เย็นโชว์พลังเยอะมากนะครับแต่ว่าเราก็ยังประคองตัวชนะไปได้ก่อนในเซตที่หนึ่ง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด หลังจากนั้นเซตที่สองเนี่ยเวียดนามไม่ยอมครับเวียดนามเอาชนะเราได้ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และเซตที่สามเนี่ยเวียดนามก็มาพลิกแซงเรา ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ซึ่งสุดท้ายสาวในเราก็มางัดฟอร์มเก่งได้เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และก็เซตที่ห้านั้นเราก็มาเอาชนะได้อีก สิบห้าต่อสิบสาม คะแนนตอนนั้นก็จำได้เลยว่าสาวในเรากดดันมากถึงขั้นแบบร้องไห้ออกมาเลยนะครับในแมตช์ที่เราเหมือนจะไม่แพ้เวียดนามนะแต่เราไปเสียสองเซตแล้วรูปแบบการเล่นมันใกล้เคียงกันแบบนั้นเนี่ยก็เป็นที่ไม่น่าพอใจเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นครับมาแข่งสัปดาห์ที่สองปั๊บเนี่ยเวียดนามก็มีฟอร์มที่ดีนะพวกเขาก็ชนะอินโดชนะฟิลิปปินส์ส่วนไทยเราก็ยังมีฟอร์มที่ดีอยู่ครับเอาชนะฟิลิปปินส์มา สามศูนย์ ชนะอินโด สามศูนย์ และพอมาเจอกับเวียดนามอีกครั้งในแมตช์สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่ารอบนี้ทั้งโค้ชยะและก็นักกีฬาทุกคนจัดหนักจัดเต็มครับเอาชนะเวียดนามไปสามต่อหนึ่งเซตทั้งเซตที่หนึ่งเซตที่สองและก็เซตที่สามซึ่งคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดไปครองได้สำเร็จกับการแข่งขันซีวีลีกปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกว่าตอนนั้นเวียดนามน้ำตาตกในเลยก็ได้นะครับตาสว่างนะเพราะเหมือนสัปดาห์แรกเนี่ยเขาจะบูชาตู้เย็นแต่ว่าพอสัปดาห์ที่สองปั๊บตู้เย็นถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละแต่ว่าก็ไม่มีความโดดเด่นมากขนาดนั้นนะครับและก็โดนจับสเกลจับล็อกได้หลายตัวหลายครั้งเลยซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับกลายเป็นว่าฝั่งของเวียดนามเองเขาก็เอาจริงเอาจังนะครับถึงขั้นปรับแผนซ้อมเต็มพิกัดไปซ้อมถึงประเทศญี่ปุ่นครับเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับไทยเราในปีนี้โดยเป็นสื่อของเวียดนามเองนะครับที่เขาบอกว่าทีมชาติเวียดนามเองก็ยังคงเดินหน้าสู่เป้าหมายสำคัญในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไม่ลดละนั่นก็คือการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมและก็การล้มไทยเราในการแข่งขันซีวีลีกโดยโค้ชของเวียดนามอย่างเหงียนตวนเกียรติเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าในทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มเพื่อที่จะยกระดับทั้งทีมในด้านเทคนิคและก็ความแข็งแกร่งซึ่งหลังจากจบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นานาชาติเนี่ยทีมก็จะปล่อยตัวนักกีฬากลับสังกัดกลับทีมครับเพื่อแข่งขันรายการในประเทศและก็หลังจากนั้นเนี่ยจะรวมตัวฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นโดยเป้าหมายหลักก็เป็นที่ประเทศญี่ปุ่นแหละที่จะอยู่ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันและก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรในท้องถิ่นหลายแมตช์เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการเจอกับสถานการณ์จริงและก็ทดลองผู้เล่นใหม่ๆแล้วเอามาเจอกับไทยเราก็มีอยู่ประโยคนึงนะครับที่สื่อเวียดนามบอกว่านอกจากการเรียนรู้กับทีมระดับสูงของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยยังเป็นโอกาสให้นักกีฬาจะได้ฝึกฝนความแข็งแกร่งทางจิตใจและก็การเล่นอย่างเป็นระบบซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เวียดนามยังต้องพัฒนาหากต้องการเทียบชั้นกับยักษ์ใหญ่อย่างทีมชาติไทยของเราได้แล้วเขาก็บอกว่าในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนั้นความฝันของเวียดนามเลยก็คือจะคว้าเหรียญทองแย่งเหรียญทองมาจากเราให้ได้ซึ่งแค่นั้นก็ยังไม่พอครับสเต็ปการเข้าแคมป์ของเวียดนามเนี่ยเขาตั้งใจจะอยู่ยาวแบบสองเดือนเต็มเลยก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ซีเกมอย่างเป็นทางการก็ต้องรอชมรอติดตามกันนะครับว่าในแมตช์ซีวีลีกที่จะถึงนี้ไทยกับเวียดนามนั้นใครจะเป็นผู้ชนะและผมเองก็คิดว่าโค้ชโอ๊ตไม่น่าจะส่งชุดใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเรามีโปรแกรมการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรออยู่และก็ยังมีรายการซีเกมหรืออีกหลายรายการมากนะครับที่จะมีโปรแกรมแข่งขันกันซึ่งมันก็จะทับซ้อนด้วยแหละกับเดือนสิงหาคมถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าจะส่งชุดดีที่สุดเนี่ยแต่ก็น่าจะมีการผสมผสานดาวรุ่งด้วยที่แน่ๆผมคิดว่ารุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกับรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเนี่ยน่าจะมีการผสมผสานกันกับรายการนี้ยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับแต่อีกหนึ่งรายการที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นรายการ วี ที วี ครับที่ไทยเราส่งรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีไป แล้วก็มีเสริมกติกาแก้วพินเนี่ยเป็นตัวหลักเป็นแกนหลักในชุดนี้อยู่ยังไงก็รอชมรอติดตามนะครับจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้เกมแรกเราจะพบกับโคลาเบลกาทีมแชมป์เก่าจากรัสเซียยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย